ช่วงนี้ฝนตกทั้งกลางวันทั้งคืนเลยพี่น้อง เรามากินข้าวต้มกันเนาะ ใส่สมุนไพรหลายๆ ปาริดาก็เลยจะทำข้าวต้มยำปลาหมึก เออ เราจะได้กินสมุนไพรด้วยเนาะ เอาตามนั่น แล้วก็ตุ๋นกระดูกหมูใส่เครื่องต้มยำล่วงหน้าไปก่อนนะ หมักปลาหมึกนิดหน่อยด้วยเอ่อรสดีเอ่ออะไรนะ หอยนางรม ซอสหอยนางรมเนาะ แล้วก็เอ่อเมื่อกี้มีซอสฝาเขียวก็เลยใส่ไปนิดนึง มามาพี่น้อง มาเพลิดเพลินกับการทำอาหารไทยกัน อันนี้ไปดาจะซอยละเอียดหน่อยนะ เพราะว่าข้าวต้มเนาะ มันไม่ใช่ต้มยำธรรมดา มันเป็นข้าวต้ม ฟังเสียงกันเพลินๆนะพี่น้อง คนเราก็เร่งรีบในชีวิตประจำวันเนาะ เราไม่มีโอกาสได้ทำกับข้าวกับข้าว หรือว่าฟังเสียง การทำเอาอาหารของอันจะเป็นบางคนน่ะพ่อแม่ทำให้กินเนาะ เออ แม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะไม่มีเวลาปรุงอาหารเนี่ย เราก็อาศัยมาดูเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความผ่อนคลายนะ เราตุ๋นข้าวกับกระดูกหมู อ่ะ พอพอได้ละ ได้ที่ได้ที่แล้ว ปรุงปรุงน้ำปลาด้วยเมื่อกี้นิดนึง ตอนนี้เร่งไฟให้แรงแล้ว ก็ใส่ปลาหมึก เดี๋ยวเราจะกดนะ เราอย่าคนนะคะ กดให้เขาจมนิดนึง แค่นั้น รอแป๊บหนึ่งเขาจะสุกละ ฝนตกละลืมซึมแสะ ฉันไม่บวชดอกแม่ ฉันจะเอาเมียก่อนก่อนเด้สุกแล้ว ปิดไฟ บีบมะนาว บางคนอาจจะใส่มะขามไปก่อนเลยก็ได้ ใบพักโรยสักหน่อย เหลือไว้โรยหน้าด้วยเด้อ ไปที่ใดตักเป็นสองถ้วยเด้อ อันนี้ให้ให้เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆผู้ชมทางบ้านนี่ อันนี้ให้ผู้ชมทางบ้านเด้อนี่ มันหลายพี่น้อง มันหลาย แบ่งกันกิน เบ้ย พูดคือแต่ <laughs> เพื่อนๆนี่ทุบโทรศัพท์ซะเนาะว่า อันนี้ให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะ <laughs> แบ่งกันกินพี่น้อง หลายจ้ะ อันนี้ไปได้ดากินเองเนี่ย มันก็ต้องกินชามยักษ์แม่นบ่พี่น้อง มีใครเขาเคยทำกินกันไหมเนี่ย <laughs> มาริดากับพาทำไปทั่วเนาะคนไทยเราน่ะชอบอาหารรสจัดใช่ไหมเออ ที่ไปกินข้าวต้มแบบจืดๆแบบคนจีนมันก็บ้ามาถึกปากเลยล่ะเห็นบ่ ต้มยำนี่แหละเออเนี่ย เอาเข่าใส่ไปเลยนี่เข่าในตู้เย็นน่ะเออ ดื่มน้ำขิงพี่น้องไล่ความชื้น Ginger มามาพี่น้องอาหารหลายด้วยเนี่ย ทำเผื่อเพื่อนๆละเด้เนี่ย พูดจริงทำจริง <laughs> ข้าวต้มยำ ปลาหมึก พาพี่น้องเฮ็ดไปทั่วเนาะก็มีผลไม้อยู่สองสามอย่างเนาะก็มีกล้วย สับปะรด แล้วก็ลูกท้อจ้ะ ดื่มน้ำขิงอุ่นๆเนาะ นี่เด้เพื่อนๆได้ถ้วยนี่ มามาพี่น้องลงมือเย็นพอกินได้แล้วมั้ง ปาริดาชอบคางปลาหมึกไงมันกรุบกรุบกรุบเนี่ย อืม ปลาหมึกเหนียวเหนียวไม่ชอบ ใครกลัวคาวอ่ะตอนแรกอ่ะ ใส่มะขามไปนิดนึงก่อนเด้ออืม เครื่องต้มยำมาแหละ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมพริก ซุปหมูน้อยนึงอืม ตอนหลังมันมีอะไรนะรสชาติเข้มข้นเนาะ ก้อนหนึ่งไปได้ได้หั่นสามเนี่ย อาหารจานเดียวอาหารถ้วยเดียวมาใส่เป็นก้อนมาไว้เด้อ อืม นั่นแหละก็ใส่ ซุปหมูก้อนนิดนึงนั่นแหละอืม ปลาหมึกอ่ะมักไม่มักก็ได้จ้ะ แต่ปลาปลาดิดากับมาร์กนิดนึงด้วยน้ำมันหอย พอดีมีซอสฝาเขียวก็ใส่ รสดีนิดนึง อืม อ๋อ ตอนตั้งหม้อต้มตุ๋นกระดูกหมูที่แรกอะปาริดาใส่น้ำมันหอยด้วยเด้อเพราะว่า ทุกทุกการทำต้มยำนะปาริดาใส่น้ำมันหอยด้วย จริงๆสูตรสูตรทั่วไปเขาใส่หรือเปล่าไม่รู้นะอืม แต่ปาริดาชอบใส่เอ่อ ถ้ามี ผักมีปลา มีอะไรอย่างเงี้ย จะชอบใส่น้ำมันหอย มันอร่อยดีอ่ะอืม แล้วก็ปรุงรสด้วยเอ่อ น้ำปลา มะนาว ก่อนจะบีบมะนาวอ่ะ ปิดไฟก่อนเด้อหรือไม่ก็มาบีบในถ้วยอ่ะ ถ้าไปบีบลงหม้อนะร้อนๆเขาว่ามันจะขม อาหารต้นทุนต่ำพี่น้อง อืม ปลาหมึกก็สามสิบบาท กระ กระดูกหมูสองชิ้นอืม ประมาณสิบแปดบาทเลยจ้ะ ใบพักก็มีอยู่แล้วอ๋อ กำละสิบบาทเขาจะมีต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีไปเรื่อยอะ จีว่าไปแล้วก็หลายบาทอยู่จ้ะแต่ว่าเรามีตู้เย็นเนาะ แล้วก็แบ่ง ปรุงไปเรื่อยๆ มันก็ราคาถูกกว่าไปซื้อเขากินเนี่ย คุณภาพ ของเรานี่เต็มที่การปรุงรสเราน้อยอืม อืม เห็นไหม เยอะแยะเลยเนี่ย น้ำขิงยังร้อนมากเดี๋ยวไปดาให้ดูผลไม้นิดหน่อยเนาะ เสาวรส เสาวรส เวลาตัดเนี่ยเราต้องตั้งๆไว้พี่น้องเนาะ มันสิหกเลย <laughs> เออ เราต้องอันนี้ลูกลูกท้อเนาะม่อนไข่ละมุดอินโดอินเดีย เออ บางคนเขาก็ได้มาเห็นคลิปเดียวด้วยเนาะเขาก็จะว่า เอ๊ะ มันเป็นจังไดเปิดให้เบิ่งแน่นะที่ว่าเด้เนาะย่านมีดพี่น้องมีดคมมากเลยแน่นนึบ เนื้อเป็นแป้งๆเนึบๆหวานกลิ่นละมุดผสมทุเรียน อืมเราก็อยู่กันแบบนี้แหละพี่น้อง เมืองไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นสวน น้ำขิงยังกินบ่ได้ฮ้อนหลาย ให้ไปดาลาไปก่อนเด้อพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.